ว่าแม่อั้นนี่มันไปเหมางานตี้ไหนบ่ฮู้ ตี้มันว่าบ่ได้ตังค์น่ะ ช่วงนี้มันอยู่วังปานนั่นน่ะ แป๋งตี้ไหนบ่ฮู้ มันหันมันว่าบ่ได้ตังค์เนี่ย
ในดอยกะ
ตี้ไหนบ่ฮู้
ตี้แม่ฮ่องสอนก่อ ก่อนไปแม่ฮ่องสอนแล้วมันอยู่
ก่อนกะ
แต่ป๊าวนี่ ผมไปฮับทรัพย์เขาเหรอ มีเจ้าใหญ่อยู่ฮะเหรอ เจ้าใหญ่น่ะทำแค่ถนน งาน 12 ล้าน มันทำถนน แต่อาคารน่ะ 6 ล้าน แต่มันเป๋นคนฮับ แต่เฮาเป๋นคนทำ
ก็พอแล้วตี้มัน ตี้วังปานหั้นมันว่ามันมีอาคารสำนักงานอย่างตวยนะ
เออ อันนั้น นั่น นั่น
แล้วก็
เออ บ่ใจ้วังปานนั่นหนองสาลี่ตี้ผมทำ
ตี้บ่ใจ้ตี้วังปาน ตี้จอมทองน่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันก็ว่าราคามาตั้งอีกตั้งอีก โอ้ ไอ้อย่างอะเป๋นแบบฝ้าเก็บเสียงไอ้อย่างบ่ฮู้มันตวยอะ เอาว่ามันจะได้อยู่อะราคาเนี่ย
เขาบ่มีความรู้ในเรื่องอาคาร แต่เขามีพาวเวอร์ในก๋านประมูลงานได้นะ แล้วก็ทีแรกก็บอกว่าประมาณว่าช่วยกั๋นทำ ไปมาโยนตึงวิศวกร ตึงไฟฟ้า ตึงก่อสร้าง เฮาจ่ายคนเดียวหมด เฮาเหมานักเหลือเปิ้น อ้าว แล้วถ้าไอ้นี่บ่เซ็นน่ะ พวกงานส่วนเขาจะออกก่อน แล้วผลักภาระมาเฮาคนเดียว
ลอยหายในจักรวาล
เขี้ยวอะไรเนี่ย เจ้าถิ่นเหรอ
ตามหา
งาน 6 ล้านแบ่งสามงวดเนาะ ต๋ายเนาะ โอ้โห
ก็เก๋
ดวงดาว
ของแปะได้กะ กะค่าแรงลูกน้องนะกะ
ของมาถ้ามาเจออย่างบ่าเดี่ยวเนี่ย มาเจอช่วงของแปงบ่าเดี่ยวนี่ต๋ายนะ ล้าน
ก็เนี่ยนะ สิ้นปี๋ใหม่แล้วเนี่ย แบบผมจงแล้วนะ อาคารบ้านจั๊นเดียว บ้านสองจั๊นนะ 530 ตารางเมตรอะ โอ้โห
ก็วันนั้นอย่างเอสออกแบบผมถอด BOQ เนี่ย ผมบ่กล้าใส่ราคาเลยอะ สะดุ้งอะ คือขนาดราคาเก่าเขาอะ ตี้ใส่ละไว้อะ แล้วเอาถอดเอา BOQ มาใส่ คำนวณมาใส่ก่อนนะ ยังบ่ได้ปรับราคาเตื้อ มันก็แบบ
ไม่ได้ตกตารางเมตรเท่าไหร่นะ 12,000 ได้เหรอ
ดาวส่องแสงวับวาว
ก็ผมลองวันนั้นนี่มัน
ตกหมื่น
22,000 ปลาย
แม่น เพราะเจ๊นั่นตี้ฮู้จักกั๋นบอกว่า ก็คูณไปเลยตารางเมตรละหมื่น มัน 175 เนาะ หันหลังเนาะ เพราะว่าเจ๊มันไม่ได้ละเนาะ เหล็กมันขึ้นมา 30% แล้วตอนเนี้ย
ก็ยังวันเนี้ยเนี่ย มีงานตี้น้องผมเขาไปดูเนี่ยนะ เป๋นเพื่อนนะ ฮู้จักกั๋นนะ ไอ้เจ้าของอะ มันหาเงินเดือนเป๋นแสนเนาะ ไอ้น้องนั่นน่ะ มันก็ว่ามันจะแป๋ง แต่ไอ้คนสถาปนิกอะ มันวางยา มันเสือกบอกตารางเมตรบ่เกิน 12,000 หรอก มันแบบเอาสมองส่วนไหนมากึ๊ดวะ แล้วมันยังบอกว่างานก่อฉาบมันมีน้อยกระจกนัก ก็กระจกนักอะ มันสะแปง มันแง่ว เนี่ย วันพูกน้องหัวไปเนาะ
ต้องเอามา เอาเจ้าของบ้านมาละลายความทรงจำเนาะไปก่อน อธิบายต้นเลยว่า ผนังก่ออิฐกับผนังอันเนี้ย มันราคามันเทียบกันบ่ได้ แล้วเก็บเสี้ยมเก็บหยังนะ เขาคิดแผงตันหมดอะ เขาจะคิดแผง
ผมอะ จะคิด BOQ สองอย่างไง เวลาผมทำอะ เวลาผมถอดงานนะ ผมคิดแบบ ถอดเป็นนี่เลยนะ ว่าผมจะต้องตัดเหล็กเส้นไหนก่อนเลยนะ
ถอดอัน ผมก็ถอดอัน
แต่ว่า ผมคิดสองอย่าง คือคิดแบบคนแง่ว กับคิดแบบตี้เฮาจะเยียะแต๊ๆ แล้วเวลาเฮาจะเสนอราคา เฮาก็เสนอแบบคนแง่ว ถูกป่ะ แต่เฮาจะไปลืมกึ๊ดว่า ถ้าเฮาบ่ได้คุมหน้างานตลอดอะ เขาอาจจะตัดผิดก็ได้ ตรงนี้เนาะ
อย่างเสาเนาะ เฮาตัด 6 เมตรเนาะ เหลือ 4 เมตร เฮามาทำตะแกรงนะ เฮาต้องตัดเสา เฮาตัดตะแกรงนะ
ผมจะคำนวณเลยนะ ผมจะลิสต์รายการของผมมาก่อนว่าตะแกรงใจ๊ยาวเต้าอี้เต้าอี้
แม่น
หนึ่งเส้นมาตัดออกไปสามเต้าอี้เต้าอี้
ผมคิดแล้ว
แล้วจะเหลือเหล็กยาวอยู่เต้าอี้ เป๋นเต้าอี้ แล้วก็เอาเหล็กเสามันได้
อันนี้คือคิดราคาที่เฮาทำ
แล้วผมจะคิดเลยนะว่าเหล็กตี้ผมตัดเหลือมาแต่ละต้อนน่ะ เอาไปเป๋นเหล็กเสริมคานได้ก่อ มองข้ามช็อตไปอยู่ตรงนู้นเลยนะ แต่เวลาเฮาเยียะ เฮาจะกึ๊ดอย่างคนแง่ว
เอามาตัด
ถ้าคนแง่วมันจะตัดตะแกรงก่อน
เออ เหลือ
เหล็กเส้นมา ตัด
ตัดตะแกรงก่อน 10 ตัดตะแกรงเมตร เมตร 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 แล้วเหลือเหล็กยาวไว้ เอาไปตัดเสา เหลือเหล็กเหลือแหม
เอา
อันนี้ เออ คิดดี
คือเฮาบ่ได้โกงไง แต่มันเป๋นก๋านบริหารงาน
แต่ถ้าเหล็ก 16 มิล 20 มิล ระยะทับมันบ่ได้เนาะ เขาจะเป๋นต้องตัดตั้งอันน่ะเนาะ 7 เมตร ก็คือ 7 เมตร จะมาบ่ายกั๋นมันบ่ได้ละ เหล็ก 16 เหล็ก 20 นะ
แล้วก็อย่างผมอะ ผมถอด BOQ อะ ผมจะใจ๊ราคาต๋ามท้องตลาด
หมู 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 หมูจะไหม้
โอเค
โอเค
Yeah, very good.